พญาครุฑกับพญานาคเป็นพี่น้องกันนะครับเขามีพ่อคนเดียวกันนั่นก็คือฤาษีกัสสปะเทพอุดร ฤาษีกัสสปะเทพอุดรเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นบิดาแห่งเทพทั้งปวงก็ว่าได้นะครับเนื่องจากเขามีลูกที่เป็นเทพเยอะมากส่วนแม่ของพญาครุฑกับพญานาคเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันนะครับพ่อคนเดียวกันคนละแม่แต่แม่นั้นนะก็เป็นพี่น้องกันอีกแต่ว่าพญาครุฑกับพญานาคเนี่ยโกรธกันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ที่มานะมีนะครับเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังแต่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกจริงๆเนี่ยพญาครุฑไม่ได้เอาชนะพญานาคได้นะครับ พอเกิดการต่อสู้กันเนี่ยพญาครุฑลงบินลงไปโฉบพญานาคเมื่อไหร่เนี่ยพญานาคจะม้วนแล้วก็รัดพญาครุฑลงไปใต้น้ำตายทันทีเลยนะครับแต่เรื่องที่ทำให้พญาครุฑสามารถเอาชนะพญานาค ตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ว่า พญาครุฑกับพญานาคเนี่ยมีฤาษีเป็นอาจารย์ด้วยกันนะครับเป็นฤาษีคนเดียวกันแต่ว่าฤาษีเนี่ยเขารักพญาครุฑมากกว่าพญานาคนะครับแต่ว่าพญานาคเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับรักเคารพอาจารย์เหมือนเดิม พญาครุฑจึงไปถามฤาษีนะครับว่าเขาจะทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาชนะพญานาคได้ โดยเล่าให้ฤาษีฟังว่าทุกครั้งเนี่ยนะครับที่เขาโฉบลงไป จับพญานาคได้แล้วเนี่ยบินขึ้นไปเนี่ยบินไม่เคยขึ้นเลยนะครับแล้วก็จะถูกพญานาคม้วนตัว ดึงเขาลงไปในน้ำตลอดนะครับทำให้ฝ่ายพญาครุฑเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ตลอด ฤาษีก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าฤาษีก็รับปากว่าเดี๋ยวจะหลอกถามพญานาคให้นะครับหลังจากนั้นพญานาคก็มาหาอาจารย์ฤาษีคนนี้ตามปกติ ฤาษีจึงถามพญานาคว่ามีเทคนิคอะไรในการต่อสู้ถึงสามารถเอาชนะพญาครุฑได้นะครับพญานาคก็ไม่ตอบนะ ฤาษีเซาซีถามอยู่นั่นสามรอบด้วยความเกรงใจอาจารย์เขาก็เลยต้องตอบอาจารย์นะครับอาจารย์ฤาษีเนี่ยไปว่าความจริงแล้วเนี่ย น้ำหนักของตัวพญานาคเนี่ยไม่สามารถเอาชนะพญาครุฑได้เลยแต่เทคนิคของเขาก็คือไปกลืนไปกลืนก้อนหินไว้ในท้องนะครับกลืนก้อนหินไว้ในท้องแล้วก็โผล่หัวขึ้นมา ล่อพญาครุฑนะครับ พอพญาครุฑมาจิกตรงหัวปุ๊บนะครับเขาก็ถ่วงลงนะครับเอาหางขึ้นมาม้วนพญาครุฑถ่วงลงทำให้พญาครุฑแพ้เขา หลังจากที่ฤาษีได้รู้ว่าพญานาคกลืนก้อนหินไว้แล้ว วันต่อมาเมื่อพญาครุฑเข้ามาหาฤาษีนะครับฤาษีก็บอกว่าโอ้โหสบายมากต่อไปเนี่ยเอาชนะพญานาคได้ละ รู้เหตุที่มาแล้ว ฤาษีก็เล่าให้พญาครุฑฟังแล้วก็เล่าให้พญาครุฑแนะนำพญาครุฑว่าต่อไปเนี่ยอย่าใช้กรงเล็บไปจับตรงหัวของพญานาคให้ไปจับตรงหาง บินขึ้นแล้วก็เขย่าลงเขย่าลงนะครับให้ก้อนหินเนี่ยไหลลงมาจากท้องออกจากปากพญานาค พญาครุฑก็จะสามารถเอาพญานาคบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วจิกกินได้นะครับหลังจากนั้นพญาครุฑก็ใช้เทคนิคที่อาจารย์ฤาษีเนี่ยนะครับบอกไว้จิกพญานาคจับพญานาคทางหางแล้วก็เขย่าเอาก้อนหินออกแล้วก็บินขึ้นไป กินบนบนบนต้นไม้บนภูเขานะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพญานาคก็เลยแพ้พญาครุฑจนถึงบัดเดี๋ยวนี้นะครับเรื่องนี้เราก็อยากจะบอกให้ท่านว่าความลับนะ ถ้าหากเปิดเผยให้แก่คนใดคนหนึ่งมันก็จะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราไม่ควรที่จะไว้ใจใครจนต้องบอกความลับให้เขาทราบนะครับ คนที่เซาซีอยากรู้ความลับของเราส่วนมากไม่ใช่คนที่หวังดี